สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาชม ที่หน้างานของเราเหมือนเดิมนะครับว่าที่เราจะขุดนะครับ ตอนนี้นะครับ ในบ่อของเรานะครับ ที่เราจะขุดนะครับ มีน้ำ เนื่องจากวันก่อนนะครับมีฝนตกลงมานะครับ เสียดายมากเลยนะครับที่ขุดยังไม่เสร็จนะครับ น้ำนี้ต้อง เอ่อสูบออกก่อนนะครับ สูบออกไปด้านโน้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่น้ำนี้ก็ไม่ได้สูบทิ้งนะครับก็สูบเก็บไว้เหมือนเดิม นะครับที่เราสูบเพราะว่าต้องการเจาะลงอีกนะครับ พอดีฝนมันตกมาก่อนนะครับ นี่ครับตกมาวันก่อนตกแบบ ก็หนักพอสมควรนะครับ นะครับก็ได้หยุดไปสองวันนะครับก็จะมาเริ่มต้นวันนี้นะครับเป็นวัน ที่เราหยุดไปนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำ นะครับ เราจะทำการสูบน้ำ นะครับ เอาไปไว้ด้านโน้นก่อนนะครับนี่ ที่สำคัญนะครับ ที่เราได้ทำ ที่ตื้นที่ลึกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเวลาเรา น้ำทางโน้นกับทางนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีที่ที่เนินนะครับสำหรับร่องตรงนี้นะครับนี่ น้ำจะ ไม่ ไม่วิ่งหากันนะครับเพราะว่าถ้าน้ำน้อยนะครับ น้ำก็คงจะอยู่ด้านใครด้านมันนะครับนี่ ถ้าเกิดการสูบก็มันก็จะง่ายนะครับ นี่ครับไปชมด้านโน้นว่าจะมีน้ำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่แหละที่ที่เรา ได้ขุดนะครับในการออกแบบว่าถ้าขุดเสมอกันแล้วมันจะยังไงนะครับถ้าขุดแบบ มีที่ลึกที่ตื้นนะครับ นะครับมาชมด้านนี้ก็มีน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีน้ำอยู่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปให้ชมด้านโน้นนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการ slope ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ล็อกตรงนั้นกับล็อกตรงนี้นะครับ จะทำไม่เสมอกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นการ เวลาเราสูบน้ำแบบนี้แหละครับ มันจะง่ายนะครับ คือขุดเอ่อคือสูบด้านโน้นมาใส่ด้านนี้ หรือว่าจะสูบด้านนี้ไปใส่ด้านโน้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ ใหญ่นะครับบ่อใหญ่ที่เราจะ ขุด คือพูดง่ายๆว่าบ่อนี้จะ เจาะสะดือน้ำอีก ลูกหนึ่งนะครับ แค่นี้ยัง ยังเก็บน้ำไม่ได้ เพียงพอนะครับกับการไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ หรือว่า เพราะว่าเราต้องเจาะสะดือน้ำให้ เก็บน้ำฝนได้เยอะๆนะครับนะครับถ้าเกิดกรณีที่ฝนตกมาแบบนี้ก็จะ ถ้าเราเจาะสะดือน้ำน้ำก็จะลงไปอยู่ ใต้ดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะถ้าเกิดฝนลงมาแล้วน้ำเวลาน้ำเต็มมันก็ ไม่สามารถที่จะไปเก็บใต้ดินได้นะครับ เราก็ต้องเจาะให้ถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับเพื่อที่จะ ได้เก็บน้ำฝนหรือว่า น้ำจากข้างนอกนะครับ หรือกรณีที่ว่า น้ำ ไม่พอก็ต้อง มีการเจาะบาดาลนะครับ มาช่วยเติมไว้นะครับ ถ้ากรณีที่มีน้ำ หรือว่าฝนตก นะครับฝนตก ก็จะดีนะครับก็จะได้ช่วยเก็บน้ำไว้เวลาเรา หน้าแล้งเราต้องการใช้เราก็อาศัยน้ำตัวนี้ดูดขึ้นมาคืนนะครับ นี่แหละครับ ผลดีนะครับ ผลดีที่ การเจาะสะดือน้ำนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเก็บกักน้ำไว้ในพื้นที่ของเรานะครับ เวลาไม่มีน้ำเราก็จะได้ ดูดขึ้นมาใช้นะครับ การที่เจาะสะดือน้ำก็เท่ากับ การฝาก เขาเรียกว่าฝากน้ำไว้ใต้ดินนะครับ ก็คือธนาคารน้ำใต้ดินพูดง่ายๆนะครับคือ เราเอาไว้ฝากน้ำ นี่ครับ บ่อ เราก็จะทำการ ขุด ลงอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ลงไปอีกเพื่อที่จะเจาะสะดือน้ำนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ทำการสูบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาขุดนะครับ แล้วก็งานอื่นๆก็ จะเก็บงานตรงที่ อื่นไปก่อนนะครับ ส่วนที่ตรงนี้ก็จะทำการสูบน้ำก่อนนะครับ ทำการสูบน้ำไป ให้มันแห้งก่อนนะครับ ก็มีส่วนที่เราจะเก็บงานก็ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บงานรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหน้างานตรงนี้ก็ ยังอีกหลายวันนะครับ นะถ้า ฝนไม่ตกก็ ไวหน่อยนะครับถ้าฝนตกก็ ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่ฝนตกเราก็ทำงาน อาจจะยากหน่อย ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับวันนี้ก็ อากาศ ของเรานะครับ ก็ <laughs> ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับก็ดูครึ้มๆเหมือนจะตกลงมานะครับวันนี้ดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับวันนี้น่าจะตกอีกนะครับดูแล้วนะครับที่ บ้านสะพานหันนะครับ ตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทนะครับ อำเภอปราสาทนะครับ ข่าวว่าพายุเข้า วันที่ ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ สองสาม วันนี้นะครับแต่เราก็นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่ทำได้ก็ทำ ตรงไหนที่ทำไม่ได้เราก็ ต้องรอนะครับเพราะว่า ทำหน้าฝนนะครับก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาหน้าฝน เราก็ต้องทำใจนะครับ นี่ครับ โลเคชั่นตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับที่บริเวณตรงนี้น่าจะเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยังขุด คลองไส้ไก่นะครับ ด้านโน้นนะครับ ยังขุดคลองไส้ไก่ด้านโน้น ที่ ท่านเจ้าของได้ปลูก มะม่วงไปแล้วนะครับปลูกมะม่วงแล้วก็ปลูก นะครับผสมผสานหลายอย่างอยู่นะครับ นี่เลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามชมผลงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ